สวัสดีครับ ผมทอมมี่จาก RE/MAX Greenway นะครับ แล้ววันนี้มาพามาดูหมู่บ้านที่พิเศษที่สุดเลยนะครับ ของ Land and House ชื่อว่าโครงการลดาวัลย์ รัตนาธิเบศร์นะครับ เป็นหมู่บ้านสไตล์ modern luxury นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ติดอยู่กับรถไฟฟ้าเลยนะครับ รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที บางรักน้อยท่าอิฐเลยนะครับ ซึ่งหาได้ยากมากๆนะครับสำหรับบ้านเดี่ยวที่อยู่ติดรถไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวข้างในจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ
วันนี้นะคะชมพู่ RE/MAX GreenWay กับน้องทอมมี่นะคะ RE/MAX GreenWay ค่ะ เราสองคนจะพามาชมบ้านลดาวัลย์ รัตนาธิเบศร์นะคะ ที่อยู่ด้านหลังของเราตรงนี้ บ้านหลังนี้สวยมากเลยนะคะ เป็น private zone นะคะเอ่อเดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันดีกว่าค่ะน้องทอมมี่พาชมบ้านนะคะ
ได้เลยครับ ครับทีนี้นะครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าบ้านนะครับของอ่าหมู่บ้านลดาวัลย์ รัตนาธิเบศร์นะครับแล้วหลังนี้ก็เป็นหลังที่พิเศษสุดๆเลยนะครับ เนื่องจากเป็นหลังริมนะครับ ซึ่งหลังริมนี่ก็จะมีเพียงไม่กี่หลังนะครับ โดยหลังริมเนี่ยจะได้เนื้อที่มากกว่าหลังทั่วไปนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะครับ มีที่จอดรถนะครับถึงหกคันนะครับ เหมาะกับคนรุ่นใหม่มากๆนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาดูรอบๆบ้านก่อนนะครับ ครับผมและนี่ก็จะเป็น สวนหน้าบ้านนะครับ ซึ่งมีขนาดกว้างมากๆเลยนะครับ สามารถปลูกต้นไม้หรือจะทำเป็น ที่นั่งดื่มกาแฟ หรือว่าจะอ่านหนังสือพิมพ์อะไรตอนเช้าเนี่ยก็สามารถทำได้นะฮะ แล้วก็โซนข้างๆนะครับ จะมีต้นไม้ใหญ่นะครับ อยู่ล้อมรอบ ถึง สี่ถึงห้า ต้นนะครับทำให้รู้สึกผ่อนคลายนะครับ แล้วมีความรู้สึก สัมผัสกับธรรมชาตินะครับส่วนสำหรับนั่งดื่มกาแฟหรือว่าไว้อ่านหนังสือพิมพ์นะครับในยามเช้า ส่วนนี้ก็จะเป็นห้อง รับรองครับจัดเลี้ยงที่มีการต่อเติมเพิ่มออกมานะฮะอันนี้ก็เป็นห้องครัวนะครับ เป็นห้องครัวที่ต่อเติมออกมาภายนอกบ้านนะครับ โดยทำมาจากโครงการเลยนะครับ ใช้วัสดุอย่างดีนะครับของ Land and House นะครับ แล้วก็ห้องครัวนี้นะครับ มีขนาดที่ใหญ่แล้วก็พอเหมาะนะครับ สามารถอยู่ได้ถึงมีครัวได้มีกุ๊กได้ถึง สองถึงสาม คนเลยนะครับ แบบสบายๆเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างข้อดีก็คืออยู่ภายนอกบ้านนะครับ เมื่อทำอาหารก็จะไม่มีกลิ่นรบกวนเข้าไปภายในบ้านนะครับ ต่อมานะครับ แล้วก็นี่นะครับก็จะเป็นครัวแบบ island นะครับ ซึ่งทำมาจากโครงการเลยนะครับ ออกแบบดีไซน์โดยสถาปนิกของ Land and House นะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นครัว ระดับหรูที่สุดนะครับของ Land and House นะครับ โดยใช้เครื่องครัวนะครับอย่างดีทั้งหมดเลย อย่างเช่นวัสดุเนี่ยก็เฟอร์นิเจอร์ก็ใช้ของ Star Mark ทั้งหมดเลยนะครับ เรียกได้ว่าสวยงามมากๆเลยนะครับ ทีนี้นะครับนี้นะครับแอร์ที่เลือกใช้นะครับก็ยังเป็นแอร์ประเภท cassette type นะครับที่ทำให้บ้านเนี่ยเรียกได้ว่าดูหรูขึ้นมาทันทีเลยนะครับโอเคฮะทีนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูห้องถัดไปเลยนะครับ ครับต่อมานะฮะผมก็จะพาไปดูห้องพิเศษนะครับเรียกอาอาจจะเป็นห้องอเนกประสงค์นะฮะจะทำเป็นห้องเก็บของหรือว่าจะทำเป็นห้องทำงานหรือแม้แต่จะทำเป็นห้องสำหรับผู้สูงอายุนะครับก็สามารถทำได้นะโดยห้องนี้นะครับให้ขนาดมาพอเหมาะนะครับแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ชั้นสองนะครับโดยห้องนี้จะเป็นห้องนอนที่สามนะครับโดยก็มีขนาด กว้างที่พอเหมาะนะสามารถอยู่ได้สองคนแบบสบายๆนะครับแล้วก็โดย จะมีการตกแต่งแบบโมเดิร์นนะฮะแต่ว่าพื้นเนี่ยนะครับจะมีการใช้เป็นพื้นไม้แท้นะครับเป็นไม้ปาเก้ขนาดใหญ่นะฮะแล้วก็ผนังมีการใช้วอลเปเปอร์นะครับที่ให้ความรู้สึกที่อบอุ่นนะ ครับในส่วนนี้นะครับทางโครงการก็ ทำเอาไว้นะครับเพื่อให้กั้นเป็น walk-in closet ได้นะครับในอนาคตก็ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องนอนที่สองนะครับไปดูกันเลยครับ ครับผมอันนี้ก็จะเป็น ห้องนอนที่สองนะครับห้องนอนที่สองก็จะมีขนาดที่พอวิวนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิวมองไปเป็นวิวสวนหลังบ้านนะครับให้ความรู้สึกที่ปลอดโปร่งนะครับแล้วก็ อบอุ่นนะครับรู้สัมผัสไปถึงธรรมชาติได้อย่างโดยตรงเลยนะครับแต่ต่อไปนะครับผมจะพาไปดูห้อง Master Bedroom นะครับ แล้วตรงนี้นะครับก็เป็นห้องโถงนะครับของชั้นสองนะครับที่จะเชื่อมไปห้อง Master Bedroom นะครับห้องโถงนี้ก็มีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับตรงนี้อยากจะทำเป็น อ่าเป็นที่นั่งดูทีวีหรือจะวางโซฟาก็สามารถทำได้นะครับก็เหมือนเป็นห้อง Living Room เพิ่มมาอีกหนึ่งห้องนะครับและตรงนี้นะครับทางโครงการก็ออกแบบมาให้นะครับเผื่อว่า อยากจะทำเป็นห้องพักก็สามารถทำได้ครับผม โอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูห้อง Master Bedroom กันเลยนะครับ โดยห้อง Master Bedroom เนี่ยจะเรียกได้ว่าเป็นห้องที่พิเศษที่สุดในบ้านหลังนี้ก็ได้ก็ว่าได้นะครับโดยห้องนี้จะเป็นห้องที่ ห้องนอนที่ใหญ่ที่สุดนะครับแล้วก็จะเห็นได้ว่าผนังเนี่ยจะเป็นกระจกบานใหญ่ถึงสองด้านนะครับทำให้รู้สึกปลอดโปร่งมากนะครับแล้วก็กว้างแล้วก็ดูหรูมากนะฮะห้องนี้ จะมองออกไปเห็นวิว ข้างบ้านแล้วก็วิวของหน้าบ้านนะครับจะเห็น ครับแล้วส่วนที่พิเศษที่สุดเลยนะครับที่ผมอยากให้ดูนะครับก็คือห้องน้ำของห้องนี้นะครับโดยห้องนี้นะครับผมเชื่อว่าจะต้องเป็นห้องที่ถูกใจสำหรับผมแล้วก็นี่ก็เป็น walk-in closet นะครับที่บิวมาจากโครงการเลยนะครับเรียกได้ว่าหรูมากๆนะครับของ Land and House นะครับทำมาให้ น่าจะถูกใจสำหรับและนอกจากนี้นะครับเราก็มีอ่างจากุซซี่ขนาดใหญ่นะครับรองรับไว้สำหรับท่านที่อยากจะผ่อนคลายนะครับพักผ่อนนะครับหรือว่าอยากทำสปาในบ้านก็สามารถทำได้สบายมากเลยนะครับ โอเคครับแล้วก็นี่ก็เป็นส่วนของห้องน้ำนะครับภายในอ่า ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับจากการได้รับชมบ้านลดาวัลย์ รัตนาธิเบศร์กันไปแล้วนะครับ สวยใช่ไหมฮะหลังนี้นะครับ ก็ทำเลดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับเป็นบ้าน Modern Luxury นะครับเรียกได้ว่าเป็นขั้นสุดนะครับของ Land and House นะครับ และในวันนี้นะครับ ทางเจ้าของบ้านนะครับเสนอขายราคาเพียง สามสิบหก ล้านบาทนะครับ ซึ่งถือได้ว่าถูกที่สุดในตอนนี้นะครับ และในอนาคตผมก็คาดว่าอาจจะหาไม่ได้แล้วนะครับสำหรับบ้านที่อยู่ในทำเลดีแบบนี้นะครับ ติด เอ็ม อาร์ ที บางรักน้อยท่าอิฐนะครับสำหรับท่านใดที่มีลูกๆหลานๆนะครับเรียนโรงเรียนอยู่ภายในเมืองนะครับ ก็สามารถเดินทางไป โรงเรียนได้อย่างสะดวกสบายนะครับ ทีนี้นะครับก็สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะเข้าชมบ้านหลังนี้ก่อนนะครับ ก็สามารถติดต่อผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ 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 เจ็ด แปด เก้า สี่ หนึ่ง นะครับ ผมทอมมี่ RE/MAX Greenway ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบพระคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ
สามสี่
ครับ เป็นยังไงบ้างครับ จากที่รับชมลดาวัลย์ รัตนาธิเบศร์หลังริมนะครับ แล้วก็เป็นหลังสุดท้ายนะครับที่ราคา ถูกที่สุดนะครับ ก็ทำเลดีมากๆเลยใช่ไหมครับ หลังนี้เนื่องจากติด เอ็ม อาร์ ที บางรักน้อยท่าอิฐนะครับ ซึ่งหาได้ยากมากสำหรับบ้านเดี่ยวนะครับ และที่สำคัญเป็นโครงการหรูที่สุดนะครับของ Land and House นะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าหาได้ยากมากๆนะครับ และวันนี้นะครับ ทางเจ้าของบ้านนะครับ เสนอขายเพียง สามสิบหก ล้านบาทนะครับ พร้อมต่อเติมอะไรเรียบร้อยนะครับ เรียกได้ว่าประหยัดไปได้หลายล้านบาททีเดียวนะครับ และในวันข้างหน้านะครับ ผมเชื่อเลยว่าราคานี้ท่านอาจจะหาไม่ได้อีกแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ บ้านหลังนี้อยากจะเข้าชมก่อนก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ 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 เจ็ด แปด เก้า สี่ หนึ่ง นะครับ ผมทอมมี่ RE/MAX Greenway ซื้อขายบ้านฝั่งธนนะครับ
เป็นไงบ้างคะ วันนี้เราสองคนพาชมบ้านลดาวัลย์ รัตนาธิเบศร์นะคะ
นี้นะครับความคิดเห็นของผมนะครับก็เรียกได้ว่า ลงตัวมากๆเลยครับ เนื่องจากว่าอยู่ในทำเลที่สุดยอดมากๆเลย อยู่ติด เอ็ม อาร์ ที บางรักน้อยท่าอิฐนะครับสำหรับคนรุ่นใหม่นี่ผมมองว่าน่าจะตอบโจทย์มากเลยครับ ทั้งการเดินทางไปเรียนหรือว่าเดินทางไปทำงานนะครับ และนอกจากนี้นะครับดีไซน์ครับเรื่องของดีไซน์ที่ผมชอบมากๆเลย Land and House นะครับดีไซน์โครงการนี้ไว้ได้สวยงามทีเดียวครับ ออกแบบมาเป็น modern luxury นะครับ แต่ก็ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่มากๆเลย ผมเข้ามาครั้งแรกเนี่ยรู้สึกว่ามันสวยมากๆเลย แล้วก็อยากจะได้เลยนะครับหลังนี้นะครับ และที่สำคัญราคายังอยู่ใน
อืม
rate ที่จับต้องได้นะครับสำหรับถ้าใครพลาดหลังนี้ไปผมว่า เสียดายมากเลยนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นเป็นหลังที่หายากมากๆแล้วนะคะ ตอนนี้เพราะว่าหนึ่งคือเป็น private zone เนาะอยู่โซนที่มุมมากๆ แล้วก็เป็นความมีความเป็นส่วนตัวมากๆนะคะ มีรถน้อยมากค่ะที่จะผ่านหน้าบ้านเรานะคะแล้วก็ได้ไซส์ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบตารางวาพื้นที่ใช้สอยตั้งสี่ร้อยตารางเมตรนะคะ ในส่วนของการเดินทางเองเนี่ยสำหรับลูกค้าที่เลือกซื้อบ้านระดับนี้ค่ะคือส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการเดินทางอยู่แล้วเพียงแต่ว่าการที่ติดกับรถไฟฟ้าเนี่ยมันก็มีความสะดวกในหลายๆส่วนนะคะอย่างเช่น อาจจะใช้ในการไปมาหาสู่ของพนักงานที่ออฟฟิศที่สามารถจะเข้ามาหาเราหรือมาส่งเอกสารหรือว่ามา หรือจะมองว่าเป็นแม่บ้านก็ได้นะคะทอมมี่หมายถึงว่าเราอาจจะอยู่ในบ้านแต่ว่าเราอาจจะไม่จำเป็นจะต้องให้แม่บ้านมาพักอาศัยอยู่กับเราที่บ้านก็ได้ก็คือให้แม่บ้านไปเช้าเย็นกลับโดยใช้การเดินทางทางรถไฟฟ้านี่ก็สะดวกเหมือนกัน
อืมครับผม
เนาะ อืมก็ถือว่าเป็นเป็นทางเลือกเป็นช้อยที่ที่ค่อนข้างดีเลยล้อมไปด้วยห้างสรรพสินค้า ไอเกียนะคะเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์แล้วก็จะมีโรงเรียนนานาชาติหลายแห่งเลยนะคะ ดี บี เอส เองก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้ไปแค่ห้านาทีแค่นั้นเองความสะดวกของคุณแม่บ้านอย่างมากเลยนะคะสี่เมษายนที่จะถึงนี้นะคะอีกประมาณอาทิตย์กว่าๆนะคะเรียนเชิญนะคะท่านที่สนใจ อยากจะมีบ้านอยู่ในโซนนี้นะคะเข้ามาชมบ้านหลังนี้ก่อนนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะท่านที่สนใจนะคะเข้ามาร่วมงาน Open House ของเรานะคะ RE/MAX Greenway จะจัดงาน Open House ขึ้นนะคะในวันที่สี่เมษายนที่จะถึงนี้นะคะเป็นวันอาทิตย์ตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นนะคะ คุณลูกค้าสามารถเข้ามา นัดหมายก่อนนะคะโทรนัดหมายกับเราก่อนนะคะแล้วก็เข้ามาชมบ้านได้ตลอดทั้งวันนะคะ ก็โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เก้า สาม หก ห้า สี่ หนึ่ง นะคะชมพู่ยินดีให้ข้อมูลแล้วก็ยินดีต้อนรับค่ะ ยังไงวันนี้น้องทอมมี่ เราสองคนขอลาไปก่อนเนาะ
ครับผม
ได้ค่ะแล้วยังไงเจอกันนะคะวันที่สี่เมษายนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ